ครับ ครับ มันนี้ มืดแล้วครับเราไปยามมองนะครับพี่น้องบัดนี้ ครับ มืดแล้วครับกะ ไปตามมืดนี่นะครับกะไฟผู้ระโดงอยู่ครับกะอ่านละ เห็นมีสัตว์ครับแต่กะเพื่อเบิ่งบรรยากาศการยามมองครับ ครับ กำลังไอ้ เรือออกไปครับ ยามมองตอน มืดครับ ยามเอาไปกินแรงครับไม่ให้ได้กินข้าวแรงครับ
ก็แรงแล้วแรง
ครับนี่ครับ ถือแน่นแล้วล่ะครับ ตัวแรกครับอันมายาม กินข้าวแรงครับนี่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวโยนมา นี่ครับ ได้แล้วครับ ครับ
ลมก็ลมได้หมดนี้ ลมบังคับเลยจะมี
ครับ
นักเนาะ
ครับมันลมอยู่ละเกิบโอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
มันลม กลางหลุด บอก
ลิงมาแล้วครับแต่ละชนิดครับ ปลานั้น
ปลาขาวไทย
ก็
ปลาขาวไทย
ปลาขาวไทย
ช้างเอ็นเหนียวบ่มื้อนี้ เลยคืนเนาะลืม
ครับในการครับ ได้แล้ว บินมาพีแล้วครับ ได้1 2 3 4โอ้ ปลา
ขาวไทย
ขาวไทยรู้สึกว่าขาวไทยละมา ตรงนี้ครับ ปลาขาวไทยครับ
แม่ไข่อย่างนี้
โอ้ไข่ไหม
มีไข่ย่างดี
แม้ไข่ครับแม้ไข่ย่างดีเห็นไหม
ปลาปิ้ง ลองแกงลองแกง โอ้
สดครับสดสดครับอยู่ นี่ครับ
ผู้ไทยเขาเอิ้นว่าปลาไหลไก่
ปลาไหลไก่
อันนี้ปลาไหลไก่เนาะ
ปลาไหลไก่เพิ่นว่าปลาไหลไก่นะครับพี่น้อง
โอแข่งกันตั้งฮะ โอแข่งกันตั้งฮะ
ครับ
ปลาไหลไก่ปลาอีไทยผู้ลาวฮ้อง
อย่ามองมากกลางคืนนะครับ
เอาน้ำแข็งเอาไว้
กินแรง
เอาน้ำแข็งเอาไว้กระติกซะก่อนได้มันมีได้
นี่ครับ
ฮะ
กินได้
ติ๊กนี่มีติ๊กนี่อันนั้นละบ่นี่
เฮ้ยจานเพื่อนั้นเลยเนาะ
อืมขยามันเบิดเนาะ
เอาผู้เรือตะปัวปูตะปูแล้วก็เอาเท่เอาจานให้มันหลายเดี๋ยวจะพลาด
นี่ครับ โซน เฮามาเอามาปิ้งกะนี่ครับ ปิ้งกินครับสองทุ่มแล้ววะนี่
กลัวแล้วบ่นี่
ครับอันนี้ครับโซนนี้ปิ้งครับ
กลางอันนี้ให้ตาย
มืดแน่ครับ
ไม่กัน
เดี๋ยวกินข้าวแลงครับ
ส่วนหัวอยู่เหมือนนี่
เออไม่ได้เสือสมณะอันนี้น้ำหลัง มะนาวดูเสือ
อันนี้ก็กำลังจัดแจงก้อย
เสื้อระบบ
มะนาวมาเนี่ยเต็ม
เสื้อนำไปได้แล้วบ่
อันนี้เพิ่นก็
ตัวนี้บ่ซื้อ
จะต้มน้ำครับปลาอันนี้ทางเพิ่นไอ้
ตัวนี้ซื้อ
ลาบปลาครับ
ลาบปลาครับลาบปลา
ครับไป ยามมาวังหันนะครับ
เขา ดึกครับมื้อนี้เขาดึก
ข้าวดึก อย่าว่ากินข้าวแลงก็มีแม่น
ก็มาว่าก็มีแล้วเจ็บ
เดี๋ยวเอาเบิ่งไอ้
เรื่องผู้เดียวเลย
ปีนปิงป่าก่อน
ไก่ซื้อเลยซื้อไม้อะไรเเลยซื้อใหญ่นี่ให้เต็กบาท ที่ได้หลายคนนี่ให้มาหลาย
เขาดึกได้เมียงข้าวแลงนี่เนี่ยเวลาจักโมงเนาะ
เข้ามาไอแดงเข้ามาทางนี้
กะดึกแล้วครับเพราะว่าเฮาไป ยามมากกะตอนยามก็มืดแล้วครับกะไอ้ นะครับในเรื่องบรรยากาศทางอากาศก็คือ เตรียมพร้อมกินครับปิ้งกะสุกครับลาบกะแล้วต้มกะฮ้อนๆครับ
4 ทุ่มครึ่งแห้ง ประมาณนี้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 ประมาณก้อยดึกลาบดึกแล้วก็ดึก
<laughs> โอ้ 4 ทุ่มครึ่งครับพี่น้อง เนี่ยกินข้าวได้ครับอันนี้
กินข้าวได้บาทนี้
อ๋อครับ
เอามามองเดี๋ยววางป่านี่ทางบาทนี้
โอ้โหกำลังสุด
เบ่งอันนั้นได้
อากาศขนาดขมลำๆเลย
ฝ่าเผือได้ฝ่าเผือได้มา
กำลำเลย นี่ครับไอ
ปลาทางลงมาดี
ผู้ที่
เอ
ไอเจ้าของพื้นที่ครับเพิ่นก็รับ
อ
การอยู่ด้วยกัน
อยู่ได้เพื่อต้องการที่มาแบบนี้กะเพิ่นว่าติดต่อมาได้ครับเดี๋ยว ในงบมีหลายกระดอดอติดต่อมาได้มีหลายกระดอครับ
อันนั้นมันเสื้อปลา
ครับ ติดต่อผ่านไอ ไท
โอ้
กาฬสินธุ์ก็ได้ครับไทยสองก็ได้ครับ ครับแต่ยังเฮือนเบอร์โทรเพิ่นเฮอครับอัน
เบอร์โทรยังขึ้นที่หลัง
เบอร์โทรของเพิ่นเลยครับติดต่อตรงก็ได้ครับหรือติดต่อผ่านไอ้ช่อง YouTube ก็ได้ครับ
หนังเลือพาย
ครับ
นังเลือกินบรรยากาศ
ครับบรรยากาศ
ยามปลา
ครับ
ได้ปลาเมื่อเฮอกินพร้อม
ครับครับ
ยามมอง
ยามมอง
ก็คือในงบนั้นเดี๋ยวเพิ่นกะ มื้อเช้ามาเพิ่นกะ
ได้ปลาเมื่อตอนลุตอนแม่
ครับ หรือจะมาเป็นครอบครัวก็ได้
ตอนแม่มากก็ได้ตอนโผ
พาเพื่อนฝูงมาพักผ่อนก็ได้ครับแล้วแต่ครับ จะมีมุมนี้มุมนึงอยู่แล้วครับอัน
ป่าทั้งหมดมือนี้สุดยอดเลย
ติดต่อผ่านมาก็ได้ครับเพิ่นรับอยู่ครับ คล้ายๆว่าโฮมสเตย์ก็มีแม้นครับ
เผาไก่ตัว หนึ่งอ่ะ
โฮมสเตย์ก็มีแม้นเพราะว่า
เผาไก่ตัวหนึ่งอ่ะ
บอกเฮ้ย
มีเลย
เดี๋ยวก่อนเนาะ
ต้องเต็มพร้อมไทยมานี่เต็มพร้อมครับคือ สัมภาระเต็นท์หมดเลยก็คือเต็มมาเพิ่นละเป็นไกด์ที่ผ้าอยู่ผ้านอนกินบรรยากาศแนวนี้ครับอ่าฮะครับ เดี๋ยวจังเงินเบอร์โทรเพิ่นเธอครับ ขอบคุณครับ
เอาซะก่อนเลย
ครับกินข้าวได้ครับวันนี้ก็ดึกแล้วครับ ครับเดี๋ยวมื้อเช้า ไอ เดี๋ยวถ้าส้มบรรยากาศตอนเช้าอีกครับ